เล่นอยู่บ้านโคกก่องครับอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง งาน เป็นงานหยังน้อพี่น้องเรา พี่น้องมันเป็นงานอยู่บ้านโคกก่องจังหวัด อยู่บ้านโคกก่องนะครับปทุมรัตต์จังหวัดร้อย อันอยู่เล่นอยู่ปทุมรัตต์บ้านโคกก่องจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดปทุมรัตน์ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เป็นงานแจกข้าวครับมื้อคืนก็ใจเกินร้อยครับอยู่ปทุมรัตน์คือกันแต่ว่ามื้ออื่นนี่กุดลังสารคามครับปฐมบันเทิงศิลป์ สอดแจ้งครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 5นี่เป็นนาฏนศิลป์อินตาไชยราชปทุมรัตน์คือกันครับพี่น้อง แล้วก็ พอวันที่11นี่เป็นระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็วันที่9ปฐมอีกครับพี่น้อง แล้วก็วันที่6อีสานนครศิลป์อีกครับพี่น้องโอ้ยงานหลายแล้วก็เข้าพระธาตุนาดูนพอพระธาตุนาดูนแล้วก็สิเป็นบุญบั้งไฟ นะครับพี่น้อง พอบุญบั้งไฟแล้วก็สิเป็น หลังปิดวงวันที่24ใจเกินร้อยแล้วก็วันที่ แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์วันที่29ปิดวงฤดูกาลบ่มีงานครับ มันก็สิบ่มีหมอลำบ่มีหยังครับพี่น้อง หมู่นี้เป็นบุญแจกข้าวครับพี่น้อง เป็นบุญแจกข้าวหมอลำซิ่งโอ้อลังการมากเลยครับพี่น้อง มื้อคืนก็เป็นใจเกินร้อยครับมื้อคืนใจเกินร้อยมื้อคืนนี้ มื้ออื่นเราเดินทางไปจัด กุดลังสารคามครับพี่น้อง หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง เวทีก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ก็ว่าสุดยอดครับพี่น้องมาจากสารคาม มาจากสารคาม มีการไลฟ์สดพร้อมครับมื้อแลงนี่ มาจากสารคาม เวทีก็คนก็บ่ทันได้มาครับพี่น้อง ก็บ่ทันได้ กำลังตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิขึ้นคานให้เบิ่งแล้วครับโอ้ เวทีอลังการอลังการ ประมาณ3 ทุ่มตรงครับพี่น้องประมาณ3 ทุ่มเจิง3 ทุ่มตรงครับพี่น้อง เล่นอยู่ปทุมรัตน์ บ้านโคกก่องครับปทุมรัตน์บ้านโคกก่องจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอร้อยเอ็ดครับพี่น้อง3 ทุ่มเจอ3 ทุ่มไปถึงตี 2ครับ ขอบคุณเจ้าภาพเจ้างานครับพี่น้องการแสดง3 ทุ่มสิถ่ายเบิ่งอีกครับสวัสดีครับ ภาพภูมิโลกจำติดตามผมได้ด้วยครับ